หลายๆคนถามผมมาว่ามีวิธีการเลือก power supply ในการทำเครื่องขุดยังไงบ้างนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมีคำตอบมาให้นะครับ ก็สวัสดีครับเพื่อนคนผมพิชจาก iPitch Channel นะครับ Channel นี้เนี่ยก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเอาการ์ดจอนะครับที่เอาไว้ตัดต่อเอาไว้เล่นเกมเนี่ยเอามาขุดเหรียญคริปโตเคอเรนซีเพื่อสร้างรายได้กันนะครับ โอเคครับคำถามนี้นะครับเป็นคำถามยอดนิยมนะครับโคตรจะยอดนิยมเลยต้องบอกอย่างนี้นะคือถามกันมาเยอะว่าเลือกยังไงกี่วัตต์ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับวันนี้เนี่ยผมก็จะมีวิธีการเบื้องต้นแล้วกันนะครับที่จะมา แนะนำแล้วกันนะให้เพื่อนๆรับทราบกันนะครับว่าในสไตล์ผมเนี่ยผมจะเลือกยังไงอะไรเงี้ยเนาะซึ่งเอาเป็นว่าคลิปนี้นะผมขออัดแบบสั้นๆแล้วกันนะครับเพราะว่าติดงานเหมือนเดิมนะก็คือเดี๋ยวต้องรีบไปทำงานนะครับเอาเป็นแบบเบื้องต้นไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะมีคลิป Advanced นะครับตามมาอีกทีหนึ่งก็ power supply นะครับเป็นอุปกรณ์นะที่เป็นเมนหลักเลยแล้วกันนะครับในการทำเครื่องขุดนะครับมันเปรียบเสมือนหัวใจของตัวเครื่องนะครับคล้ายๆคนเราเนี่ยมีหัวใจเนาะคอยปั๊มเลือดเนี่ยไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายไอ้ตัว power supply เนี่ยมันก็เป็นเหมือนปั๊มอันนึงเนาะปั๊มกระแสไฟเนาะเอาไปให้ตัวการ์ดจอสูบฉีดนะครับเอาเป็นว่านะคือวิธีการเลือกนะเลือกของแพงเนี่ยก็มักจะดีกว่าของถูกถูกไหม เดี๋ยวมาดูกันหน้าเว็บนะผมขอเปิด เว็บอันนี้นะเว็บ Advice นะครับ ออกเสียงถ้าออกเสียงผิดเนี่ยก็จะเป็นเหมือนผมนะ Advice Advice รักเมียมากช่วงนี้ <laughs> โอเค คือ Advice นะครับเขาก็มี power เยอะแยะเลยนะครับจริงๆเวลาผมเลือกซื้อเนี่ยผมก็มาหาใน Advice เนี่ยเป็นตัวเลือกตัวหนึ่งนะ ทีนี้ถ้าเพื่อนๆสังเกตราคาดูนะครับ อันนี้ ไม่น่าจะโดนฟ้องนะผมว่า <laughs> ถ้าวิจารณ์อะไรลงไปเนี่ยนะเนี่ย power 450 วัตต์นะครับ280 บาท ดูรูปแล้วนี่มันดูแบบ ทำไม power มันเอาอะไรมาขึงวะเนี่ย <laughs> ดูไม่แข็งแรงเลยนะอ่ะเราก็เลื่อนไปนะคือพออันล่างๆเนาะมันก็แพงขึ้นเรื่อยๆนะในเว็บนี้นะ ขึ้นมาหลักพันละนี่ดูหน้าตามันก็ดูแบบ ดูดีเนาะ เอาเป็นว่านะวิธีหลักการเลือกนะครับคือมันจะมีจำนวนวัตต์อยู่นะครับให้เราคำนวณก่อนนะเบื้องต้นเลยเนี่ยก็คือเอาให้วัตต์มันเพียงพอนะครับทีนี้เนี่ยวิธีการเลือกเนาะก็คือไปเอาอันที่มันมียี่ห้อหน่อยก็ได้นะให้มันคล้ายๆจ่ายไฟเป็นแบบวัตต์เต็มแล้วกันเนาะ ทีนี้เนี่ยเวลาเราจะคำนวณนะครับว่า เราจะใช้ จำนวนวัตต์เท่าไหร่นะครับผมแนะนำอย่างนี้นะครับก็คือให้เราดูการ์ดของเราก่อนนะครับว่าเราจะใช้การ์ดรุ่นไหนนะครับทีนี้เราก็ไปหาข้อมูลนะครับว่าการ์ดตัวนั้นเนี่ยเวลาที่มัน peak สุดๆในการ เหมือนรับ load เต็มที่ของมันเนี่ยมันเท่าไหร่เนาะไม่แน่ใจว่าเว็บไหนนะที่มันมีแบบชัดๆเนาะ search ใน Google นี่แหละเอาเว็บนี้แล้วกันเนาะเหมือน full load ของมันแล้วกันเนาะ เว็บนี้นี่ใช้ได้อยู่ ก็คือ Tech Power Up นี่แหละนะครับก็ลองเลื่อนๆหาดูนะมันจะมีpower consumption อันนี้นะเวลาเล่นเกมFurMark เนี่ย gaming อะไรพวกนี้นะครับก็คือลองไปดูว่าเอ้ยตอนทำ FurMark เนี่ยเอ้ยมันวิ่งอยู่ประมาณเท่าไหร่ อันนี้นะครับก็ คือถ้าเอาเป็น3070นะครับก็วิ่งอยู่ประมาณ300วัตต์เนาะ มันก็เยอะเนาะ ทีนี้นะหรือจะเอาง่ายๆนะครับก็จริงๆถ้าเกิดว่า เพื่อนๆมี rig อยู่แล้วหรืออะไรเงี้ยครับเราก็มาเช็คในตัวการ์ดที่เรามีอยู่เนี่ยก็ได้นะ ของผมเองเนี่ยก็เดี๋ยวผมจะเปิดอันนี้ให้ดูแล้วกันนะครับทำไม reject เยอะจังอันนี้ reject เลย เดี๋ยวนะลด overclock แป๊บนึง <laughs> แวะมาเจอ มี boost หน่อย นี่นะครับเอาเป็นว่าเรามาดูตรงนี้ก็ได้นะครับอย่าง 3060 Ti ของผมนะครับก็ power limit เนี่ยที่มันโชว์ขึ้นมาในนี้นะครับมันคือ100วัตต์ หรือ220 230วัตต์อันนี้นะน่าจะเป็นค่า maximum ในตัว OS ที่มัน overclock ได้เนาะแล้วก็คิดว่ามันน่าจะ peak ได้สูงสุดประมาณนี้แหละก็คือ230วัตต์เนาะ เดี๋ยวมาดูของตัว 3070 นิดนึงนะ3070 ตัวนี้นะ ก็ใกล้เคียงกันนะครับก็คืออยู่ที่220วัตต์นะครับทีนี้พอเรารู้แล้วเนาะว่าpeak มันเท่าไหร่นะครับให้เราทำอย่างนี้นะ ให้เรามากดเครื่องคิดเลขนะครับ ก็คือเราก็ต้องดีไซน์ก่อนว่า power ลูกนี้เนี่ยเราจะต่อการ์ดเข้าไปกี่ใบนะครับ ทีนี้การที่เราจะมาเลือกเนาะว่า power ลูกนี้มันต่อได้กี่ใบเนี่ยก็ต้องรู้ว่าการ์ดใบนั้นเนี่ยมันเสียบได้กี่สล็อต ผมให้แนวคิดง่ายๆเลยแล้วกันนะครับว่า โดยทั่วไปแล้วกันเนาะที่ power ที่ราคามันอยู่ในช่วงประมาณสัก 4,000 3,000 4,000 บาทประมาณนี้นะครับที่แบบว่าเป็นสายแบบเสียบนะครับไม่ใช่สายเป็นพวงออกมานะเราจิ้มเข้าไปดูนะครับเอาตัวนี้นะ Silverstone อันนี้นะครับ 1,800 อันนี้น่าจะเป็นพวงหรือเปล่า อ๋ออันนี้สายออกมาเป็นพวงไม่เอา คือใช้ได้นะไม่ใช่ใช้ไม่ได้แต่ว่าพอมันเป็นแบบไว้เนี่ยมันจะกินไฟเยอะ ผมแนะนำเป็นเบื้องต้นนะ ในคลิปนี้นะผมยังไม่ได้พูดอะไรเยอะนะขอเป็นแบบว่า แนะนำเบื้องต้นก่อนเนี่ยให้เอาเป็นโกขึ้นไปแล้วกันนะมันจะดีกว่านะครับเพราะว่าอัตราการกินไฟเนี่ยมันจะน้อยกว่าซึ่งเดี๋ยวคลิปหน้านะผมจะมาทำรายละเอียดแล้วก็คิดกันให้ดูนะครับว่ามันต่างกันขนาดไหนเอ้ยมันต่างกันเยอะขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยนะ อ่ะ เอาเป็นว่าเลือกลูกที่ราคา 3,000 ขึ้นไปนะครับ อย่างโอ้นี่ของหมดเลยเนาะเนี่ยเอาอย่างนี้นะ 850 วัตต์นะครับ Gold อันนี้นะ เราจิ้มเข้าไปเลยนะครับของ D-Tech เนาะเอาเฮ้ยจิ้มไปผิดอันโทษทีอันนี้นะ จิ้มเข้าไปนะครับรายละเอียดมันเนี่ยก็คือให้เรามาดูตรงนี้นะว่ามันมีสายทั้งหมดกี่สายนะให้สายเรามาเท่าไหร่นะครับ เลื่อนลงมารายละเอียดข้างล่างนะครับ connector นะ ตัวที่เรามาต่อการ์ดจอเนี่ยก็คือเป็น PCIe นะครับ PCI Express อันนี้นะครับก็จะมี ทั้งหมดหัว ทั้งหมด6หัว connector นะครับก็คือมี6หัวที่เป็นแบบ6บวก2ก็คือ8 pin นะครับทีนี้ไอ้หัว8ช่องนี้นะครับเราก็จะต้องเอามาเสียบที่การ์ดจอนะครับถ้าเกิดว่าเป็นการ์ดจอ3070นะครับเท่าที่ผมสังเกตดูนะครับมันจะมี ช่องเนี่ยส่วนใหญ่นะ 90% เลยเนี่ยจะเป็น2ช่องนะครับแต่ว่าบางยี่ห้อนะก็ทำเป็นช่องเดียว ซึ่งถ้าช่องเดียวเราก็สามารถเอามาเสียบแยกกันได้เสียบคู่กันได้แต่ว่าก็ไม่แนะนำนะครับเพราะว่าโหลดในสายไฟมันจะเยอะเกินไปนะครับเอาเป็นว่านะครับก็คือ1เส้นมาเนี่ยผมคิดว่านะครับมันจะมีสายไฟมาให้3เส้นเส้นหนึ่งเนี่ยมันก็จะแตกเป็น2หัวนะครับซึ่งแนะนำว่านะครับถ้าเป็นกรณีอย่างนี้นะครับถ้าสายเป็นอย่างนี้เนี่ยก็แนะนำว่าให้สายหนึ่งเนี่ยก็วิ่งไปการ์ดจอแต่ละใบเลยนะครับก็คือเหมือนมี6หัว ก็คือเส้นหนึ่งก็คือ2หัวใช่ไหมก็คือเสียบเข้าไป ในการ์ด1ใบ ใบละเส้นใบละเส้นใบละเส้นอย่างนี้ดีกว่าเนาะ ก็สรุปประมาณนี้เนาะซึ่งอย่างยี่ห้อนี้นะครับD-Tech นะครับก็ราคาไม่แรงเลยนะ 3,300 อันนี้นะถ้าเขาจ่ายไฟได้เต็มนะก็ถือว่าเด็ดนะราคาไม่แรงนะครับตัวนี้นะเป็น80 plus เป็น Gold ด้วยนะครับ อันนี้นะวิธีการเลือกนะก็คือเลือกจำนวนหัวก่อนมาดีไซน์ก่อนนะทีนี้เราก็ต้องมาคำนวณจำนวนวัตต์นะอย่างที่ว่าไปอันนี้เนี่ยมันได้3ใบใช่ไหมครับ3ใบที่เป็น3070ซึ่งเราก็ต้องมาคำนวณอีกว่าเอ๊ะ ถ้าเกิดเป็นเราไปเจอ power ที่มันมีหัวจำนวนหัวเนี่ยเท่ากันเนี่ยแต่ว่าวัตต์น้อยกว่าเนี่ยมันเอามาใช้ได้ไหมนะ ก็ที่ผมแนะนำไปช่วงแรกนะว่าให้เรามาดูพีคกันก่อนเนี่ยพีคของมันเนี่ยอย่างถ้า3070เมื่อกี้นะครับหน้าจอของ Hive เนี่ยมันโชว์ว่าเป็น230 วัตต์นะครับ ก็เอามาคูณด้วย3เนาะเราจะต่อ3ใบเนี่ยอย่างน้อยๆนะก็ต้องวิ่งอยู่ที่700วัตต์แล้วเนาะ ทีนี้ก็ต้องบวกเมนบอร์ดเข้าไปด้วยนะถ้าเป็น power ลูกหลักเนี่ยเราก็บวก100แล้วกันเนาะ100 150ก็ได้บวกอีก50นะ แถม ก็เนี่ยมันก็เลยอยู่ที่ประมาณ 840 วัตต์เนาะคือในสไตล์ผมแล้วเนี่ยผมคิดว่าเหลือดีกว่าขาดนะครับ เพื่อนๆอาจจะเถียงนะอาจจะเถียงผมว่าเฮ้ยเราไม่ได้ใช้ full load ซะหน่อยแต่ว่ามันก็มีปัญหาเกิดขึ้นมาแล้วนะครับอย่างของผมเองเนี่ยก็ประกอบไปเนี่ยผมพยายามคำนวณนะตามที่ Ethash หรือว่าการขุดเหรียญ Ethereum เนี่ยใช้ไฟจริงๆเนี่ยผมตีเต็มที่นะก็150 วัตต์ นะ ปกติเนี่ยผมก็เซตไว้125ถึง130 วัตต์นะครับแต่ว่าผมจะตีเต็มที่ไป150 วัตต์เลยนะครับเอามาคูณ3นะครับมันก็ได้450 วัตต์เองเนาะบวกระบบไปอีก100 วัตต์นะครับก็จะอยู่ที่550 วัตต์เนาะซึ่งเพื่อนๆบางคนนะครับอาจจะคิดว่า ก็อย่างนี้ก็ใช้แค่600 วัตต์ก็ได้นะซึ่งผมก็ไม่ได้เถียงนะว่าใช้ไม่ได้นะแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนาะเราก็ต้องเผื่อในช่วงที่แบบว่า overclock ที่เราลดไฟเนี่ยมันหลุดออกมาเนาะมันหลุดหมายความว่ามัน overclock ไม่สำเร็จอะไรเงี้ยเนาะแล้วเวลาที่มัน overclock ไม่สำเร็จเนี่ยมันก็จะวิ่งนะวิ่งไฟเข้ามาค่อนข้างเต็มเลยแล้วกันเนาะก็คือเซตเราไม่ได้เซตอะไรเนี่ยมันก็จะวิ่งเป็นเหมือน full load มานะครับก็ตกประมาณ230 วัตต์ซึ่ง power มันจะรับไม่ได้ทีนี้ power เนี่ยมันจะมีหลายรูปแบบแล้วกันเนาะถ้าตัวที่มันแพงๆหน่อยนะครับมันก็จะมีระบบที่เอาไว้ตัดไฟแล้วกันเนาะตัดปุ๊บมันก็จะดับไปเลยนะครับซึ่งกรณีอย่างนี้เนี่ย ก็คือมันก็ดี แต่ทีเนี้ยมันก็อาจจะไม่ดีต่อสุขภาพของ power นะครับเพราะว่ามันก็คือหัวใจของตัวเครื่องเนาะคือถ้าเสียขึ้นมาเนี่ยมันก็คือเสียโอกาสขุดไปทั้งเครื่องเลยนะครับถ้าให้ผมแนะนำนะครับคือเราก็ตัดปัญหาด้วยการซื้อ power ที่มันครอบคลุมตอนมัน full load ได้ด้วยนะครับ อย่างนี้ดีกว่าทีนี้มันก็จะมีข้อเล็กๆอันหนึ่งนะที่ผมอยากจะ เอามานำเสนอนะครับก็คือเรื่องของ efficiency นะครับนอกจากสายเนาะสายต้องพออันที่1แล้วเนาะอันที่2เนี่ย จำนวนวัตต์เนี่ยต้องพอนะอันนี้นะที่ผมแนะนำนะคือ full load แล้วก็บวกระบบของ RAM CPU อะไรพวกนี้นะครับคือผมบวกไปบวกมาเนี่ยถ้าอย่างที่ผมทำอยู่ประจำ3060 Ti หรือว่า3070เนี่ย power ลูกหนึ่งเนี่ยผมจ่ายให้3ใบเนี่ยก็จะใช้850 วัตต์ที่เป็น gold ขึ้นไปประมาณนี้นะ อันนี้คือวิธีเลือกของผมนะทีนี้ไอตัวคำว่า gold หรืออะไรอย่างเงี้ยนะมันก็จะมีรายละเอียดของมันนะครับเดี๋ยวผม search อันนี้นะครับ psu efficiency อ่ะนี่นะถ้าเกิดเราคิดกันแบบว่า full load เนาะคือถ้าเราคิดพอดีเป๊ะเลยนะครับอัตราการกินไฟไม่ใช่ดิ efficiency ของมันจะลดลงดีกว่าเพราะว่าเอาไฟมา100นะใส่เข้าไปเนี่ยมันจ่ายออกมาได้แค่89 วัตต์ประมาณนี้ถ้าเป็น gold เนี่ยก็คือ ใส่ไฟเข้าไป100 พลังงานที่เหลือออกมาเนี่ยก็เหลือแค่ 87 วัตต์ ซึ่งบางทีมันอาจจะเป็น heat เป็นอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือมันร้อนขึ้นเนาะ มันก็อาจจะลดทอนพลังงานลงประมาณนี้นะครับ ก็ทำให้มันกินไฟมากขึ้นนะครับ แต่ในทางกลับกันนะครับ ถ้าเกิดโหลดอยู่แค่ 50% นะครับ ลองดูที่ช่องนี้เนาะ การสูญเสียพลังงานไปเนี่ยมันจะน้อยกว่านะ ก็ลอสไปแค่ 10% ประมาณนี้เนาะ ก็ให้เป็นจุดพิจารณาอีกอันหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะที่แบบกำลังเลือกหา power อยู่นะครับ โอเค ก็โอเคนะครับ คือโดยสรุปของคลิปนี้นะเป็นเบื้องต้นละกัน basic คร่าวๆนะครับ ที่ผมจะมาแนะนำนะก็คือ 1 เลย เราไปเลือก power ที่มีสายนะครับ สายต่อ PCI Express เนี่ยเยอะๆหน่อยนะครับ มันก็จะมีข้อดีตรงที่ว่าสามารถต่อการ์ดได้มากหน่อยนะครับ อันที่2นะครับ พอเรามีสายเยอะๆแล้วเนี่ย เราต้องมาคำนวณจำนวนวัตต์นะครับ ว่าเอาให้มันเพียงพอนะครับ ว่าไอตัว power ของเราเนี่ยมันจ่ายไฟได้พอดีไหมซึ่งสูตรของผมนะครับ สูตรสไตล์ผมนะ คือคนอื่นจะว่าไงอันนี้ก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าของผมเองเนี่ยเท่าที่ใช้แล้วไม่มีปัญหาเลยเนี่ย ก็คือเอา peak ของการ์ดนะครับ เอามาคูณด้วยจำนวนใบที่เราจะต่อ power ลูกนั้นนะครับ แล้วก็บวกระบบหรือว่าเผื่อเหลือเผื่อขาดไปอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ ก็คือบวกเข้าไปอีก100ถึง150 ประมาณนี้นะครับ ก็จะได้จำนวนวัตต์ที่เราสามารถเลือกได้นะครับ แล้วก็ คือโหลดเนี่ยเต็มที่เครื่องก็ไม่ดับประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันที่3นะครับก็คือประสิทธิภาพของ power นะครับ ก็แนะนำเป็นระดับ Gold ขึ้นไปนะครับ ก็จะมีความคุ้มค่ามากที่สุดนะครับ ซึ่งเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมก็จะมาเจาะลึกในรายละเอียดนะครับ ว่าตกลงไอ้ level ของ efficiency อันนี้เนี่ยมันดีมากดีน้อยอะไรยังไงนะครับ ในการที่เราจะเลือกเอ๊ะ ถ้างั้นเราเลือกบอนได้ไหมหรือถ้างั้นเราเลือก Gold หรืออะไรเงี้ยดีกว่าไหมหรืออะไรเงี้ยนะ คือเดี๋ยวผมจะมาเทียบให้ดูนะครับ เรื่องของความต่างแล้วก็ความคุ้มค่านะครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ หรือใครจะมีข้อเสนอแนะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะ ก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับ ผมเองก็ค่อนข้างเปิดรับอยู่แล้วเนาะ คือผมก็จะได้รู้ว่า เอ้ยบางทีผมก็คิดผิดอะไรเงี้ยเนาะ โอเค ก็ใครชอบก็กดไลค์ ใครว่าใช่ก็กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับ โอเค ก็เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อน สวัสดีครับผม